สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็มาทำงานสวนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เวลาก็ประมาณนี่นะครับ สิบหกนาฬิกานะครับนี่ครับ ก็ ห้าสิบสองครับ <laughs> สี่โมงเย็นเกือบห้าโมงครับ เราวันนี้เราก็จะมาประกอบอาหารกันครับเพราะว่า วันนี้เราไม่ได้เอา แสงไฟมาด้วยครับเพราะว่า เราทำงานมาทั้งวันเราเริ่มหิวแล้วครับ เราก็จะมาทำงานทำอะไรกันดีครับเราจะไม่ใช้ฟืนครับเราจะใช้เตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สแบบนี้ครับ วันนี้ผมไม่เหงาแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมเอา ผมเอาเจ้าตูบมาด้วยครับ นี่ครับ เจ้าตูบคือเนี่ยครับ น้องหมาครับน้องหมา <laughs> วันนี้ผมเอา เอาน้องหมา นี่น้องหมาตัวเล็กนะครับ เอามาด้วยครับ อ่า นี่ก็พันธุ์ตัวเล็กครับ เขาบอกว่าพันธุ์ชิวาว่า <laughs> จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ เอ่อรู้จักพันธุ์สุนัขเท่าไหร่ครับเพราะว่า อ่าคุณอ่าอาจารย์เขายกให้มาครับ <laughs> อาจารย์เขามีหลายตัวครับยกให้มาตัวตัวหนึ่งนี่ก็ประมาณ ประมาณห้าเดือนแล้วครับตัวนี้นะครับ เรามาทำอาหารกันครับวันนี้ก็ เราจะทำรีบๆทำครับเดี๋ยวเราไม่มีแสงไฟนะครับบรรยากาศวันนี้ครับ ดูรอบๆข้างนะครับ บนดอยนู้นนะครับท่านผู้ชมบนดอยนะครับ บนดอยเขาก็จะ เริ่มจะ แดดเริ่มจะ เริ่มจะรับฟ้าแล้วครับมาดูกันครับนี่ครับ บรรยากาศ บนดอยนู่นครับ ท่านช่วยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอา นู่นครับโอ้บนดอยนู่นครับ <laughs> โอ้โหนั่นแหละดอยสวยงามมากครับ บนเขาครับ ตอนนี้บ่อน้ำของผมก็เริ่มแห้งหมดแล้วครับแห้งไปประมาณ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ นี่เราก็จะมาทำอาหารกันครับ เรามาดูกันนะผมจะทำอะไรกันกินครับ วันนี้ผมจะกินผักครับ ใช้กล้องมือเดียวครับ ถ่ายทำคนเดียวก็ลำบากแบบนี้แล้วครับท่านผู้ชม เรามาดูกันครับว่าผมจะทำอะไรกันกิน ผมมีผมล้างมือกันครับ ผมมีอะไรเอ่ย ผมมีผักนะครับ นี่ผักนี่ครับ ก็ จะมีผักนี่ครับ อ่ามี มีผักแล้วก็มีพวกอันนี้ มะเขือ นี่ผักผมมาจากตู้เย็นครับเพราะว่าดีมัน มันไว้ตู้เย็นก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างก็จะมาทำทำที่สวนนี่แหละครับเราจะมาทำให้ กินให้หมดไปเลยครับเพราะว่า ทิ้งไว้ก็เสียดายนะครับเรามาดูกันเลยครับว่าผมจะทำอะไรกันกินครับวันนี้ ผมขอล้างมือครับ ตอนตอน ตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วครับเริ่มยุงเริ่มเยอะครับนี่ครับผมต้องใช้ เจ้าตัวนี้ครับไล่ยุงครับ ท่านผู้ชม เอามาดูกันเลยครับ เราจะล้างไม้ล้างมือครับ เดี๋ยวขอ เอา มันจะเปื้อนครับ เดี๋ยวเราเรา ทำอาหารการกินเสร็จแล้วเราก็คงจะเดินทาง กลับบ้านแล้วครับ เราพร้อมที่จะเดินทางแล้วก็ตอนนี้เราทำอาหารก่อนครับ ขั้นตอนแรกผมจะ ผมจะทำอะไรดีครับ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรสักอย่าง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีไข่ไข่เอามีไข่ เอามีไข่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มี อ่า มีนี่ครับ มี มีฝาหม้อนะครับอ่านี่ หม้อข้าวครับผมเอาข้าวมาด้วยครับนะครับ นี่เราจะกินกันครับนี่ข้าวเป็นข้าวข้าวสวยนะครับ เราจะมากินกันครับเราจะ เราจะทำอาหารเท่าที่เรามีอุปกรณ์อยู่เท่านี้นะครับว่าเราจะใช้ชีวิตรอดอย่างไรนะครับ เอามาดูกันเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ติดเตาแก๊สก่อนครับ เราเริ่มเตาแก๊สก่อน นี่ครับเตาแก๊สแบบนี้ครับท่านผู้ชม เอาแล้วนะครับ เราก็จะ ทำอาหารกันครับ โอ้ไม่มั่นคงครับผมว่าเดี๋ยวเรายก ได้ไหม เออ <laughs> น่าจะได้อยู่ครับไม่เป็นไร นี่แก๊สนี่ครับ เอาก็ใส่เข้าไปก่อนครับ อ่าทดสอบติดไหม โอเคครับติด นี่เราก็จะมา ทำเรื่อง อุปกรณ์มีแค่นี้ครับ อุปกรณ์เราไม่เยอะเรามีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวมีอะไรเอ่ยที่เราจะเสริมครับท่านผู้ชม มีพวกพวกพวก เดี๋ยวผมไปเอาอ่า เครื่องปรุงครับ เอาครับเราก็มาต่อคลิปกันเลยครับ นี่ผมไปเอาใบตองมาแล้วนะครับ เอาใบตองมาแล้วเสร็จแล้วเราก็จะ เราจะหาอุปกรณ์เกี่ยวกับ เอาละครับเรามาต่อคลิปกันเลยครับ คือเราจะ ทำการทอดไข่ก่อนนะครับ เราจะทอดไข่ก่อน เอาเอาไข่สองใบครับไข่สองใบ นะครับ เอาทิ้งลงไปเลย ลงไปบ่อน้ำ อ้าว แล้วเราก็จะ ปรุงด้วย เมกกี้ <laughs> ตอนนี้แหละครับ เครื่องปรุงเรามีเท่านี้ เราจะทอดไข่ก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำเมนู แบบ ผัด เขาเรียกผัดไข่ ผัด ผัดผักใส่ไข่ ไข่ทอดครับ เอาเราก็จะ อ่า นะครับ อันนี้มันโค้งไหมครับเนี่ย น่าจะไหวอยู่เนาะ <laughs> จะละพังเลย <laughs> พังก็ไม่ได้กินแล้วครับ น้ำมันแล้วเหลือแค่นี้แล้วครับ ประหยัดประหยัดหน่อยครับ น้ำมันเราเหลือน้อย ว่าเราต้องรีบทำนะครับ เดี๋ยวสักครู่ อ่า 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 เป็นน้ำครับ เป็นน้ำ เอ่อ เพราะว่า โอ้ย โอ้ตาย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  มันมีน้ำผสมครับน้ำมันนี่ วางดีๆครับ ไข่ใส่ไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเมื่อเราไม่มีไฟฟ้าครับวันนี้ครับ เดี๋ยว เราจะมองไม่เห็นที่เราจะกินข้าวนะครับ เราเข้าป่าเข้าสวนเราพกเตาแก๊สแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าทำให้ชีวิตเรารอดได้ครับ นี่ครับ โอ้โห ผมขอ ขอตั้งมือถือดีๆครับ มือถือจะตกครับ จะตกออกจาก เออ เออ ได้แล้วครับ อ้าว ตอนนี้ไข่ก็เริ่ม เริ่มสุกแล้วครับ เอาเริ่มสุกแล้วทีนี้เราก็จะ เอาไข่มาใส่ตรงนี้ไว้ครับ ใส่ใบตองครับ เอาไข่ใส่ใบตองเสร็จแล้วเราก็จะ ปิดเตาแก๊สก่อนครับเพราะว่า เราจะ หั่นผักครับเดี๋ยวผมล้างมือสักครู่ครับ เอาน้ำใส่แกลลอนมาครับ อ่า เสร็จเรียบร้อย เราก็จะหั่นผักครับ อ่านี่ครับ มีด มีดเดินป่าผมครับ ล้างๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ หั่นผักใส่ตรงไหนครับ ผักนี่คือผมล้างมาเรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมมาแล้วนะครับผมจะหั่นแล้วนะครับ ใส่ไว้นี่เลยครับ เดี๋ยวเป็นเป็นก็จะเป็นผักกาดขาวครับ โอ้โห ทำไมต้องมีเสียงเข้าครับ <laughs> โอ้เดี๋ยว ขานี่จะล้มครับผมขอทำขาให้ดีๆครับ เอาแล้วครับวันนี้มั่นคงแล้วครับ เริ่มจะมืดแล้วครับ เดี๋ยวผมคงจะ ผักนี่ก็เอาเก่าๆทิ้งไปครับ นี่ครับแบบง่ายๆเลยละครับ ผักอะไรก็ใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็ มะเขือเทศครับ แล้วก็ หั่นเข้าไปครับ นี่ก็กินคนเดียวก็พอดีแล้วครับท่านผู้ชม เพราะเราอยู่สวนคนเดียวครับ ไม่มีอะไรสักอย่างแล้วครับมีต้นหอมอะไรก็ไม่มีแล้วครับมีเท่านี้แหละ <laughs> เพื่อเอาชีวิตรอดครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็จะ เอานี้ใส่ก่อนครับเดี๋ยวเราก็น้ำมันใส่ครับ อ่า มันไม่แม่นมั่นคงนะผมว่านะมันจะตกนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายครับย้ายก่อน ผมว่ามันไม่มั่นคงเท่าไหร่ครับ เอา นี่ผมย้ายแล้วครับ ยกกล้องไปหน่อยครับเอาแล้วครับทีนี้ แน่นอนแล้วครับ ผมก็จะ วางตรงนี้เอออย่างนี้ครับแจ๋ว <laughs> เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่เข้าไป น้ำมันไปหน่อยครับ เอาพอ แล้วเครื่องปรุงรสเรามีอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา หั่นเจ้าตัวนี้ครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าไข่ครับไข่หั่นไข่ จ๊บ นี่ครับหั่นไข่ อย่างนี้นะครับ หั่นไข่ แล้วก็ตัดอย่างนี้ครับ ตัดให้เป็นตัดให้เป็นลูกเต๋าครับ อ่าเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะ มาล้างมือครับ สตาร์ท เตาแก๊ส เอา เดี๋ยวรอเตาแก๊สให้ร้อนสักครู่ครับ นี่ก็ ล้างมีดก่อนครับ นี่ครับไปไหนต้องเอาน้ำไปด้วยครับน้ำแบบนี้ครับ ใส่เข้าไปห้าลิตรครับพกติดรถไปด้วยครับ แล้วก็ผัด ผักกาดขาวนะให้สุกๆนะครับเพราะว่า ถ้าไม่สุกมันกินมันจะเลี่ยน <laughs> ยกกล้องขึ้นมาใกล้ๆครับเพราะว่า จะได้ ใกล้ชิดกับการ การผัดครับ แบบนี้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ ถ้าเราไปไหนนะครับท่านผู้ชม เข้าป่าเข้าสวนแล้วก็พกอุปกรณ์พวกนี้แหละครับพวก เอ่อนี่แหละครับกระทะแล้วก็ตะหลิวแล้วก็เตาแก๊สเนี่ยนะครับ เราพกไปด้วยครับ เราจะ ทำอาหารอะไรก็สามารถที่จะทำได้ครับ นี่ครับ อ่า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  ต่อไปก็ เอาไข่เข้าใส่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ด้วย เมกกี้อย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรสักอย่างแล้วครับ <laughs> อ่าเท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ เพราะว่าไข่ก็สุกเรียบไข่ก็สุกแล้วนะครับ เนี่ยครับกินคนเดียวนะเยอะแล้วครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่ครับ หน้าตาน่ากินครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปเราก็จะ มานั่งกินกันครับ ยกมา เดี๋ยวเรา ปรับมุมกล้องสักครู่ครับ ยกมุมกล้องมาครับ เราจะมานั่งกินกันครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เราปิดแก๊สครับ ปิด เอา เอาวางนี้ครับเดี๋ยวจะคว่ำครับจะไม่ได้กินเพราะมีเท่านี้แล้วครับ เสร็จแล้ว เราก็จะ มากินกัน เราก็จะ ละ เพราะว่าใบตองมันโดนฝุ่นนะครับเพราะว่าบางเราก็ไม่มั่นใจว่าจะสะอาดไหมแล้วครับเราจะล้างใบตองก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราล้างใบตองสะอาดเรียบร้อย นี่ใบตองนี่อีกครับเราจะล้างนี่ครับ เผื่อมันเป็นฝุ่นนะครับความจริงมันก็ออกมันดูใต้นี้ครับบางครั้งก็ฝุ่นมันติดใต้นี้เราก็ล้างด้วย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เราก็ จะมากินกันครับ นี่เราจะเอาข้าวมาครับ เดี๋ยวขอขอตั้งกล้องสักครู่ครับ ขาตั้งกล้องให้ดีๆครับ กลัวล้มครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็จะ มากินกันนี้เขาผมจะเอาข้าวมาแล้วครับ ใส่เข้าไปเลย พอเท่านี้ก่อนครับเพราะว่า ไม่ต้องเยอะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมากินกันแล้วนะครับอ้าวยกกล้องขึ้นมาเออ เราก็มานั่งกินกันด้วยกัน นี่ อาหารที่เราจะกินนะครับ <laughs> กินแบบนี้แล้วครับนี่ท่านผู้ชม อ่า ลาดเข้าไปเลยนี่ครับนี่ครับ อาหารของเราครับ เสร็จแล้ว ผมเหมือนจะมี <laughs> อูร้อนร้อนร้อนครับร้อน โอ้เดี๋ยวเอาอาหารให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนครับ อูร้อนร้อนร้อนหมักร้อนหมักเดี๋ยวผมผมเอานี้ไปครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าฐานกินครับเอาใส่ไว้ตรงนี้ครับ ให้เจ้าที่เจ้าฐานกินก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาไว้ตรงนี้แล้วครับ เอาเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะ กินข้าว ประมาณสักตอนนี้ก็ประมาณเกือบกี่โมงแล้วครับ ไปสักครู่ตะกี้ประมาณ น่าจะห้าโมงกว่านะครับ อ่า อ่าห้าโมงครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีเราทำงานไปทำอาหารไปสิบหกนาทีครับอ่าถือว่าไว เอาละครับ เรามากินข้าวกินปลากันครับ นี่นะครับ ล้างล้างมืออีกครั้งนะครับเพราะว่าเพื่อความสะอาดเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราท้องเดินนี่เราอยู่ในป่านี่ลำบากมากนะครับ เราบอกถือให้สะอาดที่สุดแล้วครับ อ้าว กินก็ได้เลยครับ อือหือสุดยอดครับ อืม อือหือ แม่รสชาติอร่อยครับ เยี่ยมครับ อือหือ อืม อืม เยี่ยมครับเยี่ยม <laughs> อร่อยมากครับ อืม อืม นี่ครับบรรยากาศเริ่มมืดแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีแสงแดดแล้วครับนี่ครับรอบๆข้าง รอบข้างบรรยากาศในในสวนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในกระท่อมนะครับ เดี๋ยวเรา ลดนิดหน่อยครับเพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะได้ชมวิว บนดอยนะครับบนดอยนู้นครับ วิวบนดอยนะครับ นี่เขาจะมีดอยเริ่มมืดแล้วครับไม่มองมองหน้าเขาไม่เห็นแล้ว <laughs> เอาเอากินกันก่อนครับกินกันก่อน เรื่องวิวค่อยว่ากันทีหลัง เพราะว่า เรามากินข้าวกินปลา อืม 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 น่า รสชาติโอเค ได้ นี่ครับต้องกินแบบนี้ครับอร่อย อืม อืม อยู่คนเดียวครับ <laughs> กินข้าวไปด้วยแล้วปรับกล้องไปด้วยครับ อืมนี่ครับ เราอยู่ในป่าแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบ ปรับตัวให้ง่ายๆครับ ขอให้มีไข่ไก่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า พวกผักนี้เราสามารถที่จะเก็บผัก ที่กินได้นะในป่าในในเขาเราก็สามารถที่มาผัดได้ครับ อืม อืม ก็คงไม่ทันมืดหรอกครับเรา กินข้าวทานข้าวเรียบเสร็จเรียบร้อยเราคง เดี๋ยวเราเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ ใส่ในรถกระบะแล้วเราคงจะออกไปนะ อืม หมดครับหมดเยี่ยมอร่อยครับ ที่ผมกินหมดเพราะว่าด้วยความหิวครับเพราะว่าผมไม่ได้กิน ข้าวเที่ยงมาทั้งวันแล้วครับ ผมก็ทำงานตลอดครับ ก็มันไม่หิวจริงครับไม่หิวมันมาหิวตอนเย็นๆก็เลยต้องมาทำกับข้าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับการใช้ชีวิตรอดในป่าในสวนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะขอล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs>